ก็ได้แบ่งปันสับปะรดนะครับผมให้น้องช้าง20เชือกนะครับผม รวมด้วยช่วยกันนะครับผม
แม่งอยู่ไหนอยู่ลงหมดเลยลงหมดเลย
ครบ20กองนะครับผม ก็เหลืออีกอยู่บนรถนะครับผมก็จะถอยหลังลงไปนะครับ แบ่งให้เท่าๆกันนะครับผมให้กับน้องช้าง20เชือก ขอบพระคุณคุณแม่ฉรวยมากๆเลยนะครับผม ที่เมตตา ให้อาหารน้องช้างทั้งหมด40เชือกนะครับผมสับปะรด2คันรถนะครับผม คันละ20เชือกนะครับผมขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอให้พระครูประกำพญาโคจสาร ปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวคุณแม่นะครับผมขอให้ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม ที่เมตตา สับปะรดให้กับน้องช้างทั้งหมด40เชือกนะครับผม พ่อควรก็ได้ทำการแบ่งสับปะรดกันนะครับผม ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณ คุณแม่ฉรวยนะครับผมและขอขอบพระคุณควรรักนะครับผม ที่เป็นสะพานบุญให้นะครับผม เอา
สวัสดีครับคุณแม่ฉลวยนะครับผม Happy Birthday ครับผม Happy Birthday นะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับเด้อครับผม ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับเด้อรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับเด้อครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแทนน้องๆชายหลายๆเช่นกันครับที่คุณแม่ได้มอบสับปะรดให้วันนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณคุณแม่ฉลวยมากๆเลยนะครับผม
ยังแล้วเลยยังเจ้ายังเจ้ามานำสปวดอยู่ด้วยกันหมดขึ้นบ่นี่บ่
ได้แบ่งสับปะรดให้ น้องๆช้าง1คันรถนะครับผม20เชือกนะครับผมสับปะรดอีก1คัน ก็20เชือกเหมือนกันนะครับผมรวมทั้งหมดเป็น40เชือกนะครับผมขอบพระคุณคุณแม่ฉลวยมากๆเลยนะครับผมขอให้คุณแม่ฉลวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ขอให้พระครูประกำพญาโคจสารของบ้าน น้องๆช้างปกปักรักษานะครับผมขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม1คันรถนะครับผมน้องช้าง20เชือกนะครับผม ก็จะได้กองประมาณเท่านี้นะครับผม และขอขอบพระคุณคนรักนะครับผมที่เป็นสะพานบุญให้นะครับผม สับปะรดสวยงามมากนะครับผม <coughs> ทั้งหมด20กองนะครับผม1คันรถนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องส้มด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพังน้องส้มของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ